สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปิ้นเช่นเคยนะคะ ที่ฟอร์ดค่ะพระประแดงค่ะ วันนี้เรากำลังจะส่งมอบลูกค้านะคะ เป็นรถ Ranger แบบ Open Cab XL Plus นะคะ สีดำค่ะ มาดูกันค่ะว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรไปกันไปบ้างนะคะ เริ่มกันด้วยที่กระจังหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ รถคันนี้เป็นสีดำ ลูกค้าเลือกกระจังหน้าแบบมีตัวอักษร Ford ด้านหน้านะคะ เพิ่มด้วยอะคริลิกด้านบนที่เขียนว่า Ranger เป็นตัวสีแดงค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีแดงตัดดำนะคะ เรามาดูกันที่ด้านข้างค่ะ คันนี้ก็จะมีแบบครอบไฟด้านหน้านะคะ ด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อค่ะ แบบหกนิ้วค่ะ ส่วนล้อนะคะ เรามาดูกันค่ะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายดอกไม้ค่ะ เป็นยางมอนสเตอร์นะคะ เอ ที สาม จะทำให้ดูรถดูออฟโรดมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านข้างเราก็จะมีสติกเกอร์นะคะ ที่เขียนว่า Ranger แล้วก็ Wildtrak เรามีฐานรองมือให้ลูกค้าค่ะเพื่อกันรอย ด้านบนก็จะมีราวหลังคานะคะ เป็นแบบดำด้านค่ะ มีคิ้วกันสาดนะคะ ส่วนของกระบะนะคะ ก็จะเพิ่มด้วยโรลบาร์เหล็กค่ะ เป็นของค่าย Outlander ค่ะ อันนี้จะเป็นล้อด้านหลังนะคะ เรามาดูด้านหลังของตัวรถกันนิดหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นกันชนท้ายนะคะ ซึ่งมีกับตัวรถอยู่แล้วค่ะ ด้านท้ายเราก็จะติดเป็นกันรอยนะคะ เปิดฝาท้ายกระบะบวกกับคิ้วแบบรูปดาบแบบนี้ค่ะ ด้านท้ายกระบะนะคะ เราจะมองให้เห็นว่าสามารถบรรทุกของได้เยอะทีเดียวค่ะ เป็นกระบะลึกเลย เรามาดูรอบๆตัวรถกันค่ะ ว่าสวยงามค่ะ คันนี้ก็จะกำลังจะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ด้านหน้าก็จะมีสกู๊ปแบบทรงสูงด้วยค่ะ ลูกค้าเลือกแบบสีดำนะคะ ตัดด้านนิดหนึ่งค่ะ แบบนี้ สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ เรามาดูโปรโมชั่นของรถคันนี้กันบ้าง ว่าลูกค้าเลือกเป็นโปรโมชั่นอะไรถึงจะได้แต่งแบบนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ เป็นรุ่น Ranger XL Plus นะคะ เป็นแบบ Open Cab สีดำคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกออกรถที่โปรโมชั่นนะคะ หมื่นสอง หมื่นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจบที่แบบนี้เลย ตอนนี้เราก็กำลังกำลังจะเตรียมมอบ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ที่เป็นเจ้าของ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราอยากทราบโปรโมชั่นอะไร เดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปนะคะ